สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Food Travel ที วี กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับกับผมเชฟปูครับวันนี้ครับครั้งที่แล้วเราได้ทำเมนูปาท่องโก๋ไปแล้วขาดไม่ได้เลยเคียงคู่กันนั่นก็คือซาลาเปาทอดครับคุณผู้ชมแป้งอาจจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆโดยหลักๆแล้ววิธีการทำคล้ายๆกันคุณผู้ชมเมื่อทำปาท่องโก๋แล้วอยากลองทำซาลาเปาแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงมือทำครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเนื้อแป้งซาลาเปาทอดนะครับเริ่มต้นที่แป้งอเนกประสงค์ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย แอมโมเนีย เบกกิ้งโซดา ผงฟู และยีสต์ เมื่อเราดูส่วนผสมครบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาดูวิธีการทำแป้งซาลาเปาทอดนะครับจริงๆแล้วคล้ายๆกับปาท่องโก๋เลยเพียงแต่ว่าผมจะตัดในส่วนของเกลือออกเพราะว่า ซาลาเปาทอดเนี่ยเราต้องการให้มันมีความหวานอย่างเดียวนะครับหรือจะใส่เกลือก็ใส่ปริมาณน้อยเริ่มต้นเหมือนกันเลยครับแบ่งแยกส่วนผสมเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งนะครับมีน้ำเปล่ากับแอมโมเนียอีกฝั่งหนึ่งมีแป้งอเนกประสงค์ยีสต์นะครับแล้วก็เบกกิ้งโซดาน้ำตาลทรายผงฟู เริ่มดูก่อนคือเราเอาแอมโมเนียเนี่ยผสมกับน้ำนะฮะ แอมโมเนียเนี่ยสามารถจะละลายได้กับน้ำนะครับแล้วก็คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าแอมโมเนียที่เราใช้เนี่ยเป็นแอมโมเนียที่เอาไว้ทำอาหารนะครับเวลาผสมลงไปในพวกแป้งนะครับมันจะทำให้แป้งเนี่ย มีความกรอบมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วสามารถจะฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้ทีนี้แอมโมเนียจะสามารถจะระเหยหายไปเองได้ถ้าคุณผู้ชมลงทอดแล้วอุณหภูมินั้นสูงกว่า สี่สิบ องศานะครับมันก็จะระเหยหายไปเองซึ่งไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าในการทอดปาท่องโก๋เนี่ย อุณหภูมิของน้ำมันเนี่ยมันเป็นร้อยอยู่แล้วนะครับฉะนั้น ไม่ต้องกังวลแต่แนะนำอย่างเดียวก็คือควรจะใช้แอมโมเนียแบบที่ทำอาหารเหมือนที่ผมมาใช้ไอแอมโมเนียที่เอามาดมนะครับที่เอาไว้กันเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะน้ำลายฟูมปากซะก่อนอ่ะสำหรับแอมโมเนียคนรวมกับน้ำมั่นใจว่า เข้ากันดี มาดูในส่วนของของแห้งนะครับผมเอาแป้งอเนกประสงค์ใส่ลงไปในอ่างผสม ตามด้วยยีสต์ นะครับ เบกกิ้งโซดา น้ำตาลทราย ผงฟู บางคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมใส่ยีสต์แล้วมันก็ต้องพองขึ้นมาอยู่แล้วจะไปใส่เบกกิ้งโซดากับผงฟูทำไมจริงๆแล้วมันเป็นการเร่งนะครับเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้ ส่วนผสมของแป้งเนี่ยมันพองมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็ลดในส่วนของระยะเวลาลงนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้ยีสต์อย่างเดียวก็มันก็ฟูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ยีสต์อย่างเดียวเนี่ย ถ้ายีสต์อันนั้นมันเสื่อมนะครับหรือว่ามันไม่ถูกปลุกให้ตื่นก่อนนะครับมันอาจจะทำให้แป้งเนี่ยมันไม่พองมากเท่าที่ควรฉะนั้นพอเราทิ้งทำแล้วทิ้งไปแล้วสองชั่วโมงเกิดแป้งมันไม่พองขึ้นมาเสียเวลาฉะนั้นเราก็มีตัวช่วยอย่างอื่นที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะได้แป้ง ที่นุ่มฟูขึ้นมาแน่นอน คราวนี้วิธีการทำเนี่ยผมจะคลุกเคล้า ในส่วนที่เป็น ของแห้งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันก่อน คลุกไปในทางเดียวกันแบบนี้เลย ให้มั่นใจว่าส่วนผสมนั้นรวมกับแป้งดีอ้อลืมบอกไปแป้งเนี่ยผมร่อนเรียบร้อยแล้วนะก่อนที่จะมาทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยได้ร่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น ผมก็จะเติมในส่วนผสมของ น้ำกับแอมโมเนียลงไป ขั้นตอนนี้นะครับใจเย็นๆค่อยๆเทอย่าเทลงไปทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าแอมโมเนียเนี่ย มันไม่กระจายตัวรวมกับแป้งเป็นอย่างดีเวลาทอดไปเนี่ยบางทีคุณผู้ชมสังเกตได้ว่าบางเจ้าเนี่ยจะมีกลิ่นแอมโมเนียนะครับอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งคือค่อยๆใส่ นะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนนี้นะครับจนกว่ามันจะได้ที่แล้วเดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมดูว่าแบบไหนถึงเรียกว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้ครับแป้งได้ถูกคลุกเคล้าจนได้ที่อย่าลืมนะครับเราไม่ใช้วิธีการนวดวิธีการของเราคือเราตะล่อมแป้งนะครับกับน้ำเนี่ยให้เข้ากันห้ามนวดเด็ดขาดเพราะเราต้องการให้เนื้อเนี่ยมันพองฟูขึ้นมาถ้านวดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะพองน้อยนะครับแล้วก็เราจะได้ปริมาณของปาท่องโก๋ที่น้อยด้วยดูยังไงถึงเรียกว่าใช้ได้แล้วเอามือแตะดูนะครับตอนแรกที่เราผสมน้ำกับแป้งเนี่ยมันจะเหนียวติดเต็มมือไปหมดเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แป้งมันได้ที่นะครับเรามือแตะดูเนี่ยมันติดเหมือนกันแต่ติดน้อยนะครับคือมันจะไม่ค่อยติดมือละอย่างเงี้ยผมถือว่าใช้ได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไป ผมจะเอาแรปนะครับปิดเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มีฝุ่นหรือว่ามีอะไรที่ผมไม่ต้องการเนี่ยมันตกใส่ลงไปแต่จะเปิดช่องเอาไว้นิดนึง นะแบบนี้ อุณหภูมิที่จะทำให้มันขึ้นดีนะครับก็ประมาณสามสิบห้าองศาเนี่ยโอเคใช้ได้เป็นอุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับในวันที่อากาศสบายๆไม่ใช่วันที่ฝนตกนะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศนะครับระหว่างที่คุณผู้ชมทิ้งเอาไว้แบบนี้ครึ่งทางอาจจะสองชั่วโมงเนี่ยมากลับด้านดูว่ามันพองขึ้นมาแล้วแล้วมากลับด้านนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปครับ อ่ะตอนนี้แป้งที่จะทำซาลาเปาทอดของเราเนี่ย หมักได้ที่แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมว่าครึ่งทางระหว่างที่เราหมักไปไปกลับแป้งมันด้วย อันนี้ผมตัดมาครึ่งหนึ่งให้คุณผู้ชมดูว่าแบบไหนถึงเรียกว่าได้ที่นะครับคุณผู้ชมดูนะครับอันดับแรกคือแตะไปเนี่ยมันจะไม่ติดมือ หรือติดน้อยนะครับแล้วก็ดูลักษณะของแป้งเนี่ยยืดคล้ายๆกับ คล้ายๆกับใยของสไปเดอร์แมนอ่าเป็นแบบนี้นะครับยืดๆแบบนี้อันนี้ถือว่าได้ที่ละมาดูวิธีการ วิธีการตัดนะครับตอนแรกเนี่ยผมจะโรยแป้ง แบบนี้ก่อน บน คือผมจำเป็นต้องใช้เขียงไม้ถ้าคุณผู้ชมทำบนโต๊ะก็โรยบนโต๊ะนะครับอันนี้เป็นท่าโรยแป้งแบบพื้นฐานแต่ถ้าคุณผู้ชมจะทำขายผมแนะนำให้โรยแบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะมันดูน่าสนใจเท่ไงคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเสกเวทมนต์อย่างเงี้ย นะ อ่า อ่ะตัดแป้งขึ้นมา จำนวนหนึ่ง เหนียวนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อ่ะ แบบนี้นะครับ ให้คลุกกับแป้งอย่านวด ใช้มือเนี่ยตะล่อมนะครับยืดออก ยืดออกนะครับอย่านวด เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราจะทำให้มันเป็นชิ้นกลมๆแล้วก็ตัด ให้ขนาด พอดีคำแล้วก็ยืดมันออกนะฮะ แบบนี้เลย ไม่ต้องการความสวยงามเพราะคุณผู้ชมอย่าลืมว่าซาลาเปาเราขายเนี่ยมันอันละ สองสาม บาทนะไม่ได้ขายอันละสามร้อยห้าสิบฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องการความสวยงามมากแค่ต้องการให้มันแบบเป็นก้อน กลมๆเท่านั้นเอง ทำให้มันซาลาเปาของเรามันเป็นแบนๆแป้งซาลาเปานะทำเป็นแบนๆแล้วก็เรียงเรียงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทอดทีเดียวเลย อ่ะตอนนี้นะครับน้ำมันร้อนได้ที่แล้วอย่าลืมว่าเราควรจะต้องใช้ไฟอ่อนลงมาหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้การทอดแป้งเนี่ยให้มันสุกถึงข้างในความร้อนเข้าไปถึงข้างในกลิ่นแอมโมเนียนี้ก็จะหายไปนะครับคุณผู้ชมดูตอนนี้ น้ำมันได้ที่แล้วผมใส่ แป้งลงไปนะครับ อ่า แบบนี้ เดี๋ยวรอจนกว่า เจ้าตัวซาลาเปาทอดจะทอดแล้วก็เหลืองได้ที่แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะครับสักครู่ครับ อ่ะชุดสุดท้ายครับตอนนี้ทอดซาลาเปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเปาทอดของเรานะครับคุณผู้ชม ผมเองเนี่ยบอกวิธีการทำของคุณผู้ชมได้บอกสูตรได้แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้ทำเป็นประจำทุกวันนะครับการปั้นหรือว่าการตัดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สวยงาม แต่แน่นอนที่สุดครับถ้าคุณผู้ชมเอาสูตรนี้ไปทำขายนะครับผมการันตีเลยว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับแต่อาจจะต้องไปฝึกวิธีการทำนะครับให้เร็วแล้วก็ให้สวยงามตามแบบฉบับของคุณผู้ชมเอง แต่ยังไงก็ดีส่วนผสมนะครับแล้วก็สูตรทั้งหมดอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราอย่างเช่นเคยที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ